อ่ะสวัสดีครับนักเรียน ลูกๆแสนสนุกทุกคนครับ ขอต้อนรับนักเรียนเข้าสู่การเรียนออนไลน์นะครับ ในวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาครับ คลิปนี้เป็น อี พี ที่สองนะลูกนะ หลังจากที่เราเรียน อี พี ที่หนึ่งไปแล้วนะครับเรื่องอะไรเอ่ยจำได้ไหมครับ ระบบย่อยอาหารนะครับอ่าครั้งที่แล้ว ครูเบ็นได้สั่งการบ้านก็คือให้นักเรียน ส่งข้อความทักทายทางไลน์มา บอก เกี่ยวกับปัญหาต่างๆก็มีนักเรียนจำนวนหนึ่งก็ส่ง มานะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ส่วนคนไหนที่ยังไม่ ครูเบ็นไม่ทราบว่าได้เรียนหรือเปล่านะครับหรือว่า ยังไม่รู้ ว่า ทำการดูคลิป ของครูเบ็นหรือยังเนี่ยนะครับ อันนี้ แล้วครูเบ็นก็จะตามอีกทีหนึ่งนะครับเอาคราวนี้ขึ้น อี พี ที่สองนะครับ เรายังอยู่กันในเรื่องของระบบย่อยอาหารอยู่นะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ นะครับเอาทบทวนก่อนนะครับคลิปที่หนึ่ง อ่าคลิปที่หนึ่งนี้ นักเรียนจำได้ไหมครับ เราเรียนเกี่ยวกับ อวัยวะต่างๆในระบบย่อยอาหารนะครับ บอกหน้าที่ต่างๆเช่น ฟัน หลอดอาหารกระเพาะอาหารต่างๆ อันนี้นักเรียนทบทวนเองนะครับ นะ ส่วน อี พี นี้นะครับ อี พี ที่สอง ก็ยังอยู่ในระบบย่อยอาหารอยู่ครับ แต่จะเป็นในเรื่องของ การดูแลนะครับดูแลรักษาระบบ ย่อยอาหารนะครับ อ่า อันนี้เรื่องนี้จะเป็นเรื่องสุดท้ายของ ระบบย่อยอาหารแล้วสุดท้ายแล้วนะครับ อ่าทีนี้มาเริ่มกันเลย นะครับ นักเรียนดูนะครับที่ สไลด์ที่ครูเบ็น ทำให้นักเรียนดูนะครับ ใน อี พี นี้นะครับ เราจะเรียนเกี่ยวกับการดูแลรักษาระบบ อวัยวะในระบบย่อยอาหารต่างๆนะครับเอาทีนี้มาดู ว่ามีอะไรกันบ้าง ครับ อ่ะเดี๋ยวก่อน ทำไมเราถึงต้องดูแลรักษาระบบย่อยอาหารนะครับก็เพราะระบบย่อยอาหารเนี่ยเป็นระบบที่สำคัญมาก ในร่างกายของเรานะครับถ้าระบบนี้ นะครับเกิดทำงานผิดพลาด นะ มี เกิดการเจ็บป่วยตรงไหนเนี่ย จะทำให้เราครับร่างกายที่ ไม่แข็งแรงครับเพราะฉะนั้นระบบนี้สำคัญมาก เราจึงจำเป็นจะต้องดูแลรักษานะครับ ทีนี้มีอะไรบ้างนักเรียนมาดูนะครับ อย่างที่หนึ่งเลยนะครับอย่างแรกเลยหนึ่ง ไม่รับประทานอาหารที่มีรสจัด ครับรสจัดในที่นี้ก็คือ ไม่กินรสที่เผ็ดเกินไป เค็มเกินไป เปรี้ยวเกินไป หรือหวานเกินไป เนี่ยนะครับ อันนี้คืออาหารรสจัด ไหนใครเอ่ยที่ชอบทานอาหารเค็มๆนี่ ถ้าใครที่ชอบกินเค็มเยอะๆก็จะส่งผลเสียต่อไตไตก็จะทำงานหนัก ถ้าเกิดกินของที่อาหารที่หวานเกินไป ก็ทำให้ครับ ก็จะเสี่ยงต่อการ เป็นโรค เบาหวานในอนาคตนะ เพราะว่าเรารับน้ำตาลจากอาหารที่เราทานเข้าไปจำนวนเยอะเกินไปหรือใครที่อาหารชอบทานเผ็ดเผ็ด เผ็ดมากๆเนี่ยใส่กินก๋วยเตี๋ยวก็ใส่พริก โอ้หลายช้อนนะครับ อันนี้ก็ทำให้กระเพาะอาหารเนี่ย อาจจะเป็นแผล นะครับหรือแสบท้อง ครับ อ่าทีนี้ รสเปรี้ยวก็เหมือนกัน บางคนเนี่ยทานเปรี้ยวจัดเลยนะครับก็ส่งผลเสียต่อระบบย่อยอาหารต่างๆเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในการรับประทานอาหารควรจะทานรสกลางๆนะครับไม่เผ็ดเกินไปไม่หวานเกินไปไม่เปรี้ยวเกินไปนะครับไม่เค็มเกินไป นะถ้านักเรียนทำได้รับรองระบบย่อยอาหารนักเรียน อย่างนี้เลยนะครับทำงานได้ปกติครับ ต่อไปมาดูอย่างที่สองนะครับ เรื่องของการ เคี้ยวอาหาร อ่า อย่างที่ครูเบ็นเคยบอกนะครับ เมื่อที่นักเรียนอยู่ที่โรงเรียนเนี่ยตอนทานอาหารกลางวันกัน มีหลายคนมากนะครับที่ ทานอาหาร อย่างรวดเร็ว เพราะอะไรเพราะรีบไปเล่นใช่ไหมครับ นะ ทีนี้มาดู ว่าการที่นักเรียนเนี่ย ไม่เคี้ยวอาหารให้ละเอียดก่อนกลืนเนี่ย ส่งผลเสียต่อกระเพาะอาหารมากนะครับ นะ เพราะว่าถ้าหากนักเรียนสมมุตินักเรียนกินเนื้อ นะที่เหนียวเหนียวชิ้นใหญ่ๆนักเรียนอาจจะขี้เกียจเคี้ยวก็กลืนลงไปเลย นักเรียนทราบไหมว่า นั่นแหละทำให้กระเพาะอาหารของเราเนี่ยระบบอาหารเลือดย่อยอาหารของเราเนี่ย ทำงานหนักมากนะครับ นะ เมื่อทำงานหนัก ระบบย่อยอาหารก็ไม่มีประสิทธิภาพก็เกิดการเจ็บป่วย เกิดอาการต่างๆเช่นท้องอืดท้องเฟ้อ นะครับ มีกรดในกระเพาะอาหารเยอะอะไรต่างๆมาเต็มไปหมดเกิดเพราะอย่างเดียวคือต้นเหตุก็คือการเคี้ยวอาหารไม่ละเอียด นะอันนี้ข้อสองครับจำไว้ให้ดี เคี้ยวอาหารอย่างน้อยนักเรียนนับเลยทานเข้าไปเนี่ยเคี้ยวอย่างน้อยสิบครั้ง แล้วค่อยกลืนลงไป ครับ นะอันนี้ข้อที่สองนะครับ ต่อไป ข้อที่สามนะครับ อย่างที่สามที่ต้องทำคือรับประทานอาหารจำพวกผัก และผลไม้เป็นประจำ โดยเฉพาะผักหลายคนนะครับไม่ทานผัก อันนี้ เป็นสิ่งที่ ไม่ค่อยส่งผลดีต่อระบบย่อยอาหาร นะครับ เพราะนั้นคนไหนที่ชอบชอบทานผัก นะครับผักในในผักเนี่ยจะมี ใยอาหารนะครับช่วยทำให้ ในการย่อยอาหารได้ง่ายนะครับ นะ ส่วนคนไหนที่ไม่ชอบทานผักเนี่ย เอ่อจะมีระบบย่อยอาหารจะทำงานได้ไม่ดีเท่ากับคนที่ชอบทานผัก นะนะครับเพราะฉะนั้น คนไหนที่ไม่ทานผักให้ลองเปลี่ยนตัวเองนะครับ ค่อยๆฝึกทานนะครับ นะต้องค่อยๆฝึกทานนะเพราะเป็นประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ สองคือผลไม้ นะครับ ผลไม้สำคัญเหมือนกันนะครับในผลไม้ก็จะมี ใยอาหารช่วยในการ ระบบขับถ่ายเหมือนกันนะครับ นะคนไหนที่ชอบทานผักผลไม้เนี่ย ครูเบ็นยืนยันได้เลยว่าระบบย่อยอาหารของนักเรียนเนี่ยทำงานได้อย่างปกติแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นฝากถึงคนที่ไม่ชอบทานผักผลไม้ต่อไปนี้นะครับเราเรียนแล้วจะต้อง หันมาทาน นะครับ โอเคนะครับอันนี้ ต่อไปข้อที่สี่ อันนี้พวกเราทานกันทุกวันอยู่แล้วแต่ ทานถูกต้องไหมก็คือดื่มน้ำสะอาด วันละ แปดแก้ว ครับ นะ ครูเบ็นสังเกตตอนนักเรียนอยู่ที่โรงเรียนนะครับ นักเรียนเนี่ย หลายคนเลย ไม่ค่อยชอบดื่มน้ำเปล่าน้ำสะอาด เกินอย่างน้อยเนี่ยเห็นกินวันละหนึ่งขวดเองถือว่าน้อยมากๆนะครับ หลักการที่เราจะกินน้ำต่อวันเนี่ยเราจะรู้ได้ไงง่ายๆครับ ให้นักเรียนเนี่ย รู้น้ำหนักตัวของตัวนักเรียนครับ แล้วนำไปคูณสามสิบสาม ได้เท่าไหร่นั่นคือจำนวนน้ำที่นักเรียนจะต้องกินในหนึ่งวัน นะครับหรือเอาง่ายๆทานน้ำเปล่าเนี่ยอย่างน้อยวันละแปดถึงสิบแก้วนะครับ เพราะว่าน้ำเนี่ยจะช่วยในการย่อยอาหารได้ดีจะทำให้ระบบย่อยอาหารเนี่ยครับ ทำงานได้ดีมาก อันนี้ ฝากนะครับ ต่อไป ข้อที่ห้า รับประทานอาหารให้ครบทั้งสามมื้อครับ สามมื้อนี้ประกอบไปด้วยมื้อเช้ากลางวัน เย็นครับ หลายคนไม่ชอบทานอาหารเช้านะครับ หลายคนทาน ไม่ตรงเวลา หรือหลายคน ทานเกินสามมื้อนะครับ มีมื้อที่ห้ามื้อที่หกดึกๆก่อนนอนก็มีนะครับ ถ้าให้อย่างดีเลยคือสามมื้อนะลูกนะเช้ากลางวันเย็น มื้อเช้าเป็นมื้อที่สำคัญที่สุดนะครับ มื้อเช้าจะต้องทานอาหารที่ย่อยง่ายนะครับ จำจำเช่น ข้าวต้มเนี่ยนะครับ โจ๊กใส่ไข่ไข่เจียวอะไรอย่างนี้นะครับอาหารเช้า เพราะอาหารเช้าจะช่วยบำรุงสมองนะครับ ถ้าหากว่าไม่ทานอาหารเช้ามาเนี่ย ก็จะทำให้ร่างกายเนี่ย เฉื่อยชานะครับ ต่อไปมื้อเที่ยง มื้อเที่ยงควรจะเป็นอาหารที่หนักครับ เพราะว่าในภาคบ่ายเนี่ยเราก็ต้องใช้ พลังงานเยอะเพราะฉะนั้นมื้อเที่ยงก็ควรจะรับประทานนะครับ เป็นอาหารหนัก อย่างเช่นข้าว ข้าวมันไก่ก๋วยเตี๋ยวอะไรจำพวกนี้นะครับ ส่วนมื้อที่สามคือมื้อเย็น อันนี้มื้อที่สามนี้ไม่ค่อยจำเป็น นักเรียนไม่ควรจะทานเยอะครับ ควรจะทาน ผักและผลไม้เนี่ยเยอะๆมื้อเย็นนี่ครับ นะอย่าทานอาหารที่หนักเกินไปเพราะ มื้อเย็นเนี่ยจะทำให้อ้วน ครับเพราะว่าไม่ค่อยสำคัญแล้วมื้อเย็น นะครับแต่ต้องทาน นะ ถ้าหากว่านักเรียนทานอาหารที่ตรงเวลาสามมื้อเนี่ยนะครับ ระบบย่อยอาหารของเราเนี่ยจะทำงานได้อย่างเป็นปกตินะ แต่ถ้านักเรียนกินทั้งวันทั้งคืนเนี่ยนะครับระบบย่อยอาหารก็ทำงานหนัก นะครับทำงานไปเรื่อยทำงานหนักทั้งวันทั้งคืนเลย ครับคิดดูว่าร่างกายเราจะทำงานหนักขนาดไหน นะครับอันนี้ฝากไว้นะครับ ต่อไปอันที่หก ออกกำลังกายสม่ำเสมออันนี้สำคัญจริงๆนะครับ หลักในการออกกำลังกายก็คือ ไม่จำเป็นต้องออกทุกวันนะลูกนะ หนึ่งอาทิตย์เนี่ย หรือเจ็ดวันเนี่ย นักเรียนควรจะออก สักสามวัน นะครับ วันละสามสิบนาทีหรือครึ่งชั่วโมงนะครับ ออกกำลังกายก็มีหลายอย่างนะครับไปวิ่งไปเล่นกีฬา ครับเอาที่นักเรียนถนัด นักเรียนชอบนะครับแต่จะต้องออกกำลังกายนะครับ เพราะถ้าคนไหนที่ไม่ออกกำลังกายเลยนะครับ ผลเสียจะตามมาทันที คือร่างกายไม่ได้ขับ เอ่อ ไม่ได้ ขับ เหงื่อ ไม่ได้ขับสารพิษต่างๆออก เนี่ยนะครับ ไม่ได้สลายไขมันคอเลสเตอรอลที่อยู่ในร่างกายที่เราทานเข้าไปเนี่ยมันก็จะเกาะ ฝังอยู่ตามในร่างกายเรา เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายเนี่ยจะทำให้ ช่วยให้ระบบ ย่อยอาหารเนี่ยครับทำงานได้อย่างเป็นปกติ ครับนะ และยังช่วยลด การเป็นโรคอ้วน นะอันนี้ที่สำคัญ ครับ ต่อไปนะครับ อันที่เจ็ดนะครับ รักษาฟันให้แข็งแรงครับเนี่ยฟันของเราที่เราใช้ฟันมีหน้าที่อะไรครับในระบบย่อยอาหารก็คือบดเคี้ยวอาหารครับเพราะนั้นเนี่ย ฟันเนี่ยถือเป็นด่านแรกเลยของการ ย่อยอาหาร ถ้าคนไหนที่ดูแลฟันไม่ดีทำไมครับชอบทานลูกอมกินน้ำหวานเยอะๆ ฟันก็จะผุ นะแมงกินฟัน ฟันผุปวดฟันบ่อยๆเนี่ย พวกนี้นะครับเมื่อฟันมีปัญหา การย่อยอาหารในด่านแรกก็จะน้อยประสิทธิภาพลง ครับ นักเรียนก็จะทำให้ ไม่อยากจะเคี้ยวแล้วก็กลืนไปเลยคราวนี้ ครับก็เป็นปัญหาเลย เพราะนั้นการดูแลฟันเป็นเรื่องที่สำคัญ เราจะดูแลไงก็คือแปรงฟัน นะครับตื่นนอนแปรงหลังอาหารนะครับ อย่างเช่นตื่นนอนมานะครับ เพราะเราแปรงฟันทุกคนอยู่แล้วนะครับ ที่แปรงให้ถูกเนี่ยแปรงยังไงครับ นะต้องแปรงให้ถูกด้วยนะครับ ใช้ระยะเวลาในการแปรงฟันเนี่ย ไม่น้อยกว่า สองนาทีบางคนเนี่ยแปรงปึ๊ดเสร็จแล้ว นะครับ นับหนึ่งถึงสิบยังไม่ถึงเลย นะครับ นะ อันนี้ฝากนะครับเรื่องของการดูแลฟันครับ ต่อไปแปด สุดท้ายแล้วนะครับกินอาหารที่ปรุงสุก สะอาดแล้วก็ย่อยง่ายๆนะครับ ถ้าหากว่านักเรียนกินอาหารที่ดิบๆเนี่ย นะ อย่างแรกเลยในอาหารดิบมีอะไรครับ พยาธิ นะครับ นะคนไหนที่ชอบทานอาหารดิบเนี่ย นะครับ เป็นที่สะสมของพยาธินะ เอ่ออาหารดิบเนี่ย หรืออาหารที่ ชิ้นใหญ่ๆย่อยยากๆเนี่ย จะทำให้ระบบย่อยอาหารเนี่ยทำงานหนักมากครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการกินอาหารเรียนต้องปรุงให้สุก ครับ ยกตัวอย่างกินหมูกระทะ นักเรียนก็ต้องย่างให้สุกนะครับบางคนหิว นะย่างแป๊บเดียวยังไม่ทันจะสุกเลยยังเป็นเลือดเลือดไหลอยู่เลยก็ทานเข้าไปนี่อันนี้ระวังนะครับ นะ อ่าคราวนี้ การดูแลระบบย่อยอาหารก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ นะ เอ่อ ในหน่วยนี้หน่วยที่หนึ่งนะครับ เรื่องแรกที่เราจะเรียนก็คือเนี่ยระบบย่อยอาหารนะครับ นะจบแล้วนะครับ เอ่อทีนี้ครูเบนครับมีการบ้าน นะครับ การบ้านก็คือ ครูเบนจะมีใบงานที่หนึ่งให้ครับเป็นใบงานที่หนึ่งนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของระบบย่อยอาหารที่เราเรียนไปนะครับ นะ เอ่อเจ้าการบ้านนี้ครูเบนจะ ส่งไฟล์ ไว้ในระบบ เค เอส พี Hub ให้นักเรียน นะครับไป ดาวน์โหลดนะครับ จะมาดาวน์โหลดมาทำหรือ จะลอกลงใส่สมุด นะครับก็ได้ นะครับ นะอันนี้การบ้านนะครับใบงานที่หนึ่งนะครับใบงานที่หนึ่งนะนักเรียนนะ เรื่องระบบย่อยอาหารนะครับ อ่าอันนี้เป็นตัวอย่างใบงานนะครับที่ครูเบนจะลงไว้ให้พวกเราใน อี พี ที่สองนี้นะครับเป็นคะแนนนะลูกนะอันนี้มีคะแนนนะครับทุกใบงานที่ครูเบนบอกแล้ว นะครับ คำสั่งง่ายๆนะครับคือให้นักเรียน เขียนแผนภาพความคิด นะครับ เกี่ยวกับอวัยวะที่สำคัญในระบบย่อยอาหาร นะครับ แล้วก็หน้าที่นะครับ แล้วก็วิธีการดูแลรักษา นะครับ เขียนแผนภาพความคิดหรือเป็น mind map นะครับ แบ่งออกเป็นสามอย่างคืออวัยวะ มีอะไรบ้างหน้าที่ทำอะไร วิธีการดูแลรักษาคืออะไร นักเรียนทำเป็น mind map นะครับเป็นแผนภาพความคิด นะครับ การบ้านนะครับ นักเรียนคนใดที่ทำเสร็จแล้วนะครับ ก็ ให้ส่งการบ้านนะครับผ่านมาทางแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับที่ครูเบนขึ้นไว้ให้ ครับ ใน ไลน์ ครูเบนนี้นะครับ ไอ ดี ไลน์ ครูเบนบอกไว้ด้านล่างแล้วนะครับ นะครับเข้าไปดู ทำเสร็จแล้วก็ส่งมาให้ครูเบนดูนะครับ ส่งเป็นไฟล์เป็นภาพถ่ายนะครับครูเบนก็จะตรวจแล้วก็ให้คะแนน นะอันนี้การบ้านนะครับ เอ่อ อันนี้ต่อไปเรื่องต่อไป อี พี สาม ที่เราจะเรียนในคลิปหน้า เราจะขึ้นเรื่องระบบขับถ่ายปัสสาวะ ครับอันนี้บอกไว้ใน อี พี ต่อไปครับ สำหรับ อี พี นี้ครูเบนก็ฝาก นะครับการบ้าน ก็คือใบงานที่หนึ่ง นะครับเรื่องระบบย่อยอาหาร นะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจตรงไหนก็ย้อนกลับไปดู อี พี หนึ่งนะครับ อี พี แรก นะครับ สำหรับ อี พี นี้ครูเบ็นก็ ขอลาไปก่อนสวัสดีครับพบกันใหม่ อี พี ต่อไป